สวัสดีค่ะ หากคุณกำลังหาทาวน์โฮมที่สามารถเป็นโฮมออฟฟิศได้นะคะ ขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ ที่นี่คือหมู่บ้านเบสทาวน์รามอินทราหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ ทาวน์โฮมที่นี่นะคะ อยู่ใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยค่ะ ทั้งบิ๊กซีสุวินทวงศ์แฟชั่นไอส์แลนด์ หรือว่าจะเดินทางไปที่ซาฟารีเวิลด์สวนสยามก็สะดวกเหมือนกันค่ะ ทาวน์โฮมหลังนี้นะคะ มีด้วยกัน สาม ชั้นค่ะ เนื้อที่ สิบเก้าจุดสี่ ตารางวา มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ห้องโถงกว้าง สามารถทำเป็นออฟฟิศได้นะคะ ของห้องโถงชั้นหนึ่งนะคะ ห้องโถงชั้นหนึ่งปูพื้นกระเบื้องเกรนิโต้นะคะ และยังมีโซนว่างตรงนี้นะคะ สามารถทำเป็นห้องครัวได้ ชั้นหนึ่งในโซนใต้บันไดนะคะ ก็มีห้องเก็บของนะคะ ห้องกว้างมากเลยค่ะ เก็บของได้เยอะเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันเลยค่ะ โซนของชั้นสองนะคะ ชั้นสองเป็นโถงกว้างมากเลยค่ะ สามารถทำเป็นออฟฟิศตรงนี้ได้ หรือว่าเป็นห้องนอนใหญ่ก็ได้นะคะ มีหน้าต่างเปิดกว้าง ห้องน้ำชั้นสองกันนะคะ ห้องน้ำชั้นสองมีเนื้อที่กว้างมากเลยค่ะ สามารถทำเป็น walk-in closet ได้นะคะ และได้ทำเป็นที่กั้นนะคะ ระหว่างห้องให้ความเปียกเรียบร้อยเลย ชั้นสองนะคะ ก็มีห้องเก็บของเหมือนกันนะคะ เป็นห้องเก็บของใต้บันได ตรงนี้ก็มีพื้นที่กว้างเหมือนกันนะคะ เก็บของได้เยอะเลย ชั้นสามกันค่ะ ชั้นสามของเรานะคะมีสองห้องนอนนะคะ หนึ่งห้องน้ำ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ดูในส่วนของห้องนอนของชั้นสามห้องแรกกันค่ะ ห้องนี้จะอยู่ในโซนหน้าบ้านนะคะ ห้องกว้างมากๆเลย สามารถวางเตียงหกฟุตได้สบายเลยนะคะ หน้าต่างเปิดกว้างมาก เป็นกระจกสวยมากเลยค่ะ แสงเข้าได้ดี อากาศถ่ายเทได้ดีเลยค่ะ ห้องน้ำชั้นสามกันค่ะ ห้องน้ำชั้นสามนะคะ ก็มีเนื้อที่กว้างมากเลยค่ะ ไม่อึดอัดเลย มีช่องระบายอากาศให้ด้วยนะคะ โซนนี้อยู่ในโซนหลังบ้านนะคะ ห้องนี้ก็มีเนื้อที่กว้างมากเหมือนกันค่ะ มีกระจกหน้าต่างบานเลื่อนนะคะ ก็มีระเบียงที่หลังบ้านด้วย